ชินสแกนโกงวันนี้ฮะไปที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองกันหน่อย เรื่องใหญ่จริงๆ เพราะว่าภายหลังจากที่ชายแดนเนี่ยเริ่มจะไม่มีการปะทะกันแล้วใช่ไหมก็ทำให้กองร้อยปอยเปตเนี่ยกลับมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะล่าสุดเนี่ยปลอมเป็นตำรวจ DSI ไปหลอกเด็กอายุ 18 นะฮะที่อยู่อำเภอบ้านฉางเนี่ยบอกว่าขอให้โอนเงินมาหน่อยสิเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นเงินเทาจะต้องมาตรวจสอบเส้นทางการเงินเด็กกลัวตัวสั่นหลงเชื่อโอนเงินให้เกลี้ยงบัญชีเลยนะครับ คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยพาไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านฉางนะครับน้องจัดชัยวัย 18 ปีเอาหลักฐานมาบอกกับทางนักข่าวนะครับเพราะว่าถูกกองร้อยปอยเปตเนี่ยปลอมเป็น DSI มาหลอกเงินครับตอนแรกเนี่ยก็โทรมาหาน้องบอกว่าน้องเนี่ยถูกแฮ็กข้อมูลส่วนตัวไปทำผิดกฎหมายและก็มีการแลกเปลี่ยนไลน์กันนะครับฝั่งของมิจฉาชีพก็มีการส่งเอกสารต่างๆทั้งหมายจับมาให้ก็หลงเชื่อครับส่งข้อมูลส่วนตัวไปให้เลยฮะทั้งบัตรประชาชนและก็ที่อยู่นะครับจากนั้นฝั่งมิจฉาชีพก็ส่งภาพต่างๆให้ดูและก็บอกให้โอนเงินให้หมดเลยหมดบัญชีแหละโอนมาหน่อยตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่อยนะฮะหลังจากนั้นน้องหลงเชื่อโอนไปฮะประมาณ 2,854 บาทอีกฝ่ายเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องเก็บเป็นความลับนะฉัตรชัยอย่าบอกให้ใครรู้เป็นอันขาดแต่เวลามันล่วงเลยผ่านไปฉัตรชัยจึงรู้สึกมีสติขึ้นเอะใจแล้วฮะและก็เครียดเอาเรื่องนี้มาปรึกษาคุณพ่อพ่อก็เลยบอกว่าไม่ได้การและไปแจ้งความกันดีกว่านะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยมิจฉาชีพก็โทรยิกๆเลยนะฮะมาหาน้องน้องไม่รับสายนะครับน้องเนี่ยกะจะไปรับที่โรงพักให้ตำรวจเขาได้ฟังกันด้วยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยถึงโรงพักเหมือนจะรู้นะครับไม่โทรมาอีกเลยโทรกลับก็โทรไม่ติดนี่สิฮะทีนี้ครับ ฉัตรชัยเนี่ยอยากจะฝากถึงเพื่อนๆรุ่นเดียวกันหากเจอเบอร์แปลกเนี่ยอย่าหลงเชื่อโอนเงินให้เป็นอันขาดนะครับ
ปุ๊บกลัวปั๊บเลย
เอา
เขาบอกเลยว่าเป็นDSI
ใช่ครับเขาบอกว่า
พอ DSI ปุ๊บกลัวปั๊บเลย
เอาไม่ครับผมแบบเชื่อครับแบบ
ชั่งใจก่อน
ตอนแรกก็ชั่งใจก่อนครับ
เออ
แล้วก็พอดีเขาส่งหมายส่งอะไรมา พอดีผมเพิ่งโดนครั้งแรกด้วยเลยหลุดนะครับไปเชื่อมันครับ
ไม่กล้าบอกพ่อ
เลย ใช่ครับผม
แล้วมาตัดใจบอกพ่อยังไง
ก็มาเอะใจตอนนี้ว่ามาคุยกับพ่อวันนี้ตอนเช้าว่ามันแปลกๆครับเลยมาบอกพ่อไว้ครับ
ขณะมาโรงพักเนี่ยมันโทรถี่ยิกเลยเหรอ
มันโทรกระหน่ำเลยอ่ะ
มันรู้ว่าเราจะมาหาตำรวจจริง
มันลบหมายออกไปแล้วแต่ผมบันทึกหมายไว้อยู่ครับ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้ามีคนโทรมาหรือถามว่ามีหมายจับและไม่ให้บอกใครนะครับอย่าไปเชื่อนะครับเพราะพวกนี้มันขี้โกงครับอย่าไปเชื่อนะครับ
ส่วนในต้องครับพ่อของฉัตรชัยนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาก็เตือนลูกมาตลอดแต่ไม่รู้ว่าคราวนี้เนี่ยลูกพลาดได้อย่างไรอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ถึงผู้ปกครองท่านอื่นๆนะครับสังเกตพฤติกรรมของลูกถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยไปถามทันทีนะฮะเช่นเก็บตัวเงียบมีท่าทางเครียดให้ไปสอบถามลูกนะฮะเพราะลูกเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อก็เป็นได้นะครับ
เขาใช้ยังไงลูกเราถึงเชื่อ
มันโทรมาปุ๊บมันจะบอกว่าแต่ลูกผม
เขา ครับ
ไม่ยอมมาบอกผมไง ถ้าบอกผมก่อนก็ไม่นั่นหรอก
เขาใช้ยังไงลูกเราถึงเชื่อ
มันโทรมาปุ๊บมันจะบอกว่า
เออ
ให้เก็บเป็นความลับ
เออ
ห้ามบอกใครเด็ดขาดคุยไลน์แล้วก็ส่งหมายส่งอะไรมาให้ดูแต่หมายปลอม
อ๋อ
ผมเลยแบบ เรียกเขามาถามเลย
อืม
ถ้าเห็นลูกเก็บตัวเงียบๆแบบอะไรเนี่ยต้องคอยดู
อันนี้ต้องฝากผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ต้องคอยดูให้ดีเพราะเด็กบางทีเขากลัว
อืม
มาเป็น
ทางพันตำรวจตรีจิรเมธจุลพิภพสารวัตรสอบสวนของสภ.บ้านฉางบอกว่าหน่วยงานราชการเนี่ยนะฮะจะไม่มีระเบียบในการโทรคุยไลน์กับผู้เสียหายถ้าจะคุยราชการเนี่ยคุยงานราชการต้องมาคุยที่โรงพักเท่านั้นนะครับซึ่งมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะฉลาดนะฮะมีเล่ห์เหลี่ยมก็อย่าหลงกลเป็นอันขาดนะครับกรณีที่เกิดขึ้นนี้เจ้าที่จะแจ้งไปยังธนาคารของมิจฉาชีพและนำข้อมูลทั้งหมดเข้าระบบนะฮะเป็นไทยโพลิสออนไลน์เพื่อที่จะเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าถูกโกงส่งมาได้นะฮะทางเพจข่าวของบรรจงชงข่าวนะครับแล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ